ตอนนี้ยินดีต้อนรับคนดูทุกคนเข้าสู่เกม Multiversus มันคือเกมที่รวมเอาตัวละครจากหนังและ Cartoon ของค่าย Warner มาทำเป็นเกมต่อสู้เหมือนกับเกม Brawlhalla ที่แบบว่าหรือ Mario อะไรวะ Mario Smash Bros อ่ะเคยเล่นใช่ไหมพี่เคยเล่นปะ
ไม่เคยไม่รู้จัก
มันเป็นเกมต่อสู้แบบว่าต้องต่อยกันทำ combo ไปเรื่อยๆแล้วก็เตะให้เพื่อนออกจากฉากไม่ออกใช่ไหม
อืม
กูรู้สึกว่าแบบคลั่งไคล้ในตัวละครมากๆเพราะว่าแบบกูแฟนหนังแฟน Cartoon นะแม่งกูอยากเล่นทุกตัวเลยแต่ไอ้สัตว์แม่งเพิ่งโหลดมานี่คือเพิ่งโหลดมาเล่นๆเลยไม่มีเหี้ยอะไรเลย เฮ้ย
กินแซนด์วิชเลย นั่นมันคืออะไร
แซนด์วิชเลยไอ้เหี้ย
โอ๊ย
แซนด์วิชไอ้เหี้ย โอ้
เออ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
พลังแห่งผู้กล้า
ไอ้เหี้ยมัน combo ใส่กูไอ้สัสไอ้เหี้ยอะไรวะ นี่
โอ๊ย
ไอ้พังไปเลยลำโพง
เช็คไอ้
ไอ้เหี้ย มันทำยังไงวะเนี่ยตัวกูมันต่อยหนักตลอดเวลาเลย
โอ๊ย
<laughs>
โอ๊ย ไอ้เช็คกี้ไม่นะ
เอ้ยเอ้ย
โอ๊ย
นี่ถีบเลยสัส
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยอันช้าได้เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ย เดี๋ยว
เฮ้ย
ไม่ขอกันขอกันขอกันดิโอ้
อะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยชักกี้อันใต้สติงว่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ๊ยไอ้เหี้ยคือพลัง มาดิมาดิเจอจีเลนกันหน่อยไหมล่ะ
นี่ตีเลนเฮียอะไร
โอ๊ย
เอ้ยเอ้ยนี่นี่นี่
โอ๊ย
เอ้ย
โอ๊ย
เอ้ยเอ้ย เฮ้ยมึงมีตังค์มึงมีตังค์เยอะมึงมีตังค์เยอะ
เอา แล้วมันดูตังไงวะเนี่ย
มึงมีตังค์เยอะนี่
ทำไมชักกี้มันตัวใหญ่อย่างวะ
ตัวมึงเล็กไงเฮียทำไมตัวมึงตีไวยังไงสักไปเลยมึงอะ
เอ้ยไปเลย
เอ้ยไม่ถึงเอ้ยล้ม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 ไอ้เฮียนี่นะกูไอ้สัส
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ย
You're about to get thrown into the sun.
โอ้ ปิวเลย
ไปเลย
มันซื้อของซื้อไงอะบอกกูหน่อยดิ
กดล่างไง S S เอ้ยล่างล่างละตี
นั่งแล้วตีไหนอะไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่อะมึงสอนกูดิ
เมื่อกี้กดล่างก็ตีจริงๆนะ
เฮ้ยกูกลายเป็นหมา
เอาแปลงร่างเลยเอา
อ้าวกูกลายเป็นหมาแล้ว อย่าละแก ไปเล่นบอกกูสอนกูซื้อของก่อน
S ไง S
กด S แล้วเนี่ยกดนั่งแล้วเนี่ย กดนั่งแล้วมันทำอะไรได้เลย
S แล้วกดคลิกขวาได้ปะ
คลิกขวา
คลิกขวาหรือคลิกซ้ายวะ โอ้
มันเป็นอย่างเงี้ยถ้ากดคลิกซ้าย มึงกดปุ่มอะไรวะ
เอาทำไมไม่ได้วะ
เอานี่ไงเนี่ย
นั่นไงนั่นไง อ่ะซื้ออะไรไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ย ไม่รู้เหมือนกัน ไปหนึ่ง
ซื้อรองเท้าอะไรไปอะ
เฮ้ยกูซื้อตูดกูซื้อตูด นี่นี่
โอ้ย
นี่
โอ้นี่มันเล่นยากจังวะต่อยไม่โดนเลยแหละ
ไอ้เหี้ยตัวนี้แม่งโคตรโคตรเล่นง่ายอ่ะนี่
โอ้ย
โอ้ กูช่วยเลย
ไปเลย
โอ้ย
อืม
เฮ้ยกูจะแปลงร่างกูจะแปลงร่าง ให้หมุนหมุนหมุน ไอ้เหี้ย ไอ้ ตัว Cartoon ไอ้สัส ไปเลยมึงอ่ะ
แตกเลย
อย่าเข้ามาใกล้กู อย่าเข้ามาใกล้กู โอ้ย
โอ้ย
ไอ้เหี้ยกูเล่นเป็นแล้วกูเล่นเป็นแล้ว ไอ้เหี้ยนี่เริ่มบินดิ
โอ้ยโอ้ยอย่าเล่นยากที่ผ่านเลยตัวนี้
บักบันนี่
โอ้ย
ไปเลยมึงอ่ะ
ตัวนี้โคตรยากเลย
มาแล้วกูไม่ใช่แบทแมนแต่นี่ก็บ้านแบทแมน
แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเชือกเชือกเชือก มานี่ โอ้ยเชือกเชือก
เชือกเชือกเชือก
ดีดีโดนกูหลอกโดนกูหลอก ดีดี
เฮ้ย
อุ้ยทะลุกรอบกูเหรอ
เฮ้ย แบทโมบิลปะเนี่ย
แบทโมบิลเอ้ย ซื้อของอ้อ อ้อ อ้ออ้อ เฮ้ยอะไรวะตีไวเกิน ไอ้เหี้ยตีตัวมึงตีไกลเกินมึงซื้อของดิมึงซื้อกินโบดิซื้อบินโบดิ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยฟินแม่งโคตรขี้โกงเลยมัน ไอ้เหี้ย
ตัวเมนกูตัวเมนกูตัวเมนตัวเมน
เหี้ยอย่า
เฮ้ยเฮ้ยทำอะไร5 บาท
5 บาท
เมื่อกี้ทำอะไรวะ
เอ้ยทำไมกูล่างไม่ถึงไว้สัตว์เอาระยะมาดิโอ้ยโอ้ยโอ้ย อืมอืม
โอ้ฟัก
อืม
โอ้
อืม ไม่ถึงว่ะ ขากูยาวกว่าไอ้เตี้ย เอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยถึงลาไม่โดนเฮ้ย
เฮ้ย โอ้ ยังไม่ตายยังอยู่ยังอยู่
เอ้ย เอ้ยไอ้เหี้ย อ้าว
เอ้ย
เอ้ยไอ้เหี้ย เออนี่เออ เออ
แตกเลยน่าจะ150มั้ง150น่าแตกเลยอะ
เออ เฮ้ย อืม อืม
ห้าแต้มอีกห้าแต้ม
อ้อ
ยังไม่ตายดีกว่า ทำไมตายไววะ
อือ เอ้ยไปถึงได้ไงวะ
นีโม่กูหายเลย
อ้าว ไอ้เหี้ยพี่ยาไอ้เหี้ย170แล้วไอ้เหี้ยกู170แล้ว
เฮ้ยถึกจังวะ
โอ้ย
ถึกจังวะ
พวกกูคือ Wonder Woman ไอ้เหี้ย ไอ้กูคือ Wonder Woman ไอ้สัส
ขี้โกงดินเหนียว
อ้าวอ้า
ดินเหนียว
ว ไอ้ไปแล้วก่อนเด็ดไอ้เหี้ยกูมาแล้วไอ้สัสกูเทพ
ตัวทอง
อือ
อ๋อ
ไอ้กูกันกระสุนไอ้เหี้ยถือ
โอ้ย
กันได้กูกันได้ กูกันได้กูกันได้ไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ย หลบหลบ
คนเหล็กวะเนี่ยไอ้อะ
โอ้ยไอ้เหี้ยนี่ตีกูไม่หยุดเลยโอ้ย ไอ้เหี้ยนี่หยุดดิ ไอ้สัส เออ
โอ้ย
เออ ตื้อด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 ื้ออ้อ
ดื้อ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 
ซื้อของเออเอาให้เว้ย อ้อ
Match point. Red team.
เตรียมตัวตายไปเตี้ย
โอ้โห แม่งทุบกูทีเดียวตายเลย
ขอเลยบอสเจมส์ก่อนดิ ได้เวลา เลือกตัวเดียวกันมาหาพ่อง
You are my sunshine, my only sunshine.
I'm ready to make some moves.
แป๊บนึงนะขอกูดูก่อนทำไง เฮ้ยโยนบาส
เฮ้ยเฮ้ย เอ้ยเวฟ
เฮ้ย
ดู
เฮ้ยทำไงอ่ะเฮ้ย
บล็อก
เอ้ยเหี้ย ได้ยังไงวะ
เฮ้ยเฮ้ยของกูของกู
ไอ้ของกูบาสกูไอ้เหี้ยกูมี double บาสไอ้เหี้ย
ของกู เอ้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้ย
โยนบาสเลยสัส โยนบาสเลยสัส
มันโยนยังไงวะ เอากูชุดเลย
โยนบาสเลย
เอาบัตเอาลูกกูหาย
สแลมดังไอ้เหี้ย เฮ้ยกูชูดบาสเลย เฮ้ยกูชูดบาสอีกรอบนึง เหี้ย
แตกเลย
กูอะ You are my sunshine โอ้ย
โอ้ย
อือ โอ้ยเหี้ย
ดังเลย
นี่
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ยเฮ้ยฟาว
ปัดปลอม เปล่า
ไปแล้วไอ้กู double บาสไอ้สัส นี่
เฮ้ย
นี่ นี่
โอ้ย
ไปอีกลูกหนึ่งเฮ้ยดัง เฮ้ยหลบ เฮ้ยโยนบาส
มัดกู รีบาวเลย
เชี่ยเฮ้ยหลบ
ดัง นักบาตีกัน
เอ้ยนักบาสต่อยกัน ชูดบาสก่อน <laughs> ชูดบาสก่อน
โอ้ย
ไปจับกูชูดบาส
เอ้ยเอา
ไปเลยมึง
ไอ้เหี้ยหัวโขกแป้น
เอ้ยกูขอเก็บนี่ได้ buff speed นี่โอ้ยได้ยังไงวะ โอ้ยลูกบาสมึงไหม
ลูกบาส
เชี่ย
โอ้ย โอ้ย
นี่ไอ้สัตว์ โอ้ยนี่ โอ้ย เชี่ย
ดัง คนสวยท่าคนสวยเลย
ไอ้ รับบาสหน่อยพี่
หนีแล้ว
หนีบาสกูไอ้สัส รับบาสหน่อยพี่ส่งลูก
กูกลัวบาส
ไอ้เหี้ย
ป่าไม่เป็น
โอ้ยเหี้ย
ดุ้มลงพื้นแม่งเลย
ไอ้เหี้ยแล้วยังไงวะเนี่ย
โอ้ย
ส่งลูกบาสให้
โยนใส่หน้าเลย
โอ้ย
เอาแตกเลยเอา
ไปเลยมึงอะ เอ้ยหลบได้ โอ้ยลูกบาสลงหัวกู
ร่วงใส่หัว
เก็บเลยสเปซแจมไอ้น้อง
เอาไป โอ้ย ไอ้ยาเลบอลเจม
เรือบอลเจม ไปเลยลูกเนี้ย
แตกแล้วกำแพงแตกแล้ว
ไปอะไรเงี้ย
เอา ออกแบบไปเลย
ไอ้เหี้ยกูว่าจะเดินออกไปเลยเผื่อมันสลับซ้ายขวาไอ้เหี้ย